กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วงความงามนะครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมไปพูดถึงนี่เลย ก่อนหน้านี้คาร์ล ลากาเฟลเนี่ยเขาก็เป็นคนที่คอยออกแบบเสื้อทรงกระเป๋าเฟนดิชาแนลอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
ฮะ
ซึ่งคนที่มากุมบังเหียนคนใหม่เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นมือขวาของคาร์ล ลากาเฟลเลยนะคะ
ฮะ
ชื่อว่าวิกินี่เวียคุณผู้ชมอ่ะไปพูดถึงคนนี้กันหน่อยละกันนะคะวิกินี่เวียเนี่ยนะคะเจ้าตัวเนี่ยก็ทำงานแล้วก็รู้จักกับคาร์ล ลากาเฟลมานาน
โอเคอ้วนขึ้นนะคารากาเฟลตอนหลังมันอ๋อ
ใช่ใช่
ตอนแรกแกผอมมากนะอ๋อ
คือถ้าพูดถึงวิกินี่เวียเนี่ยนะเขาเนี่ยเป็นอดีตผู้อำนวยการสตูดิโอสร้างสรรค์แฟชั่นของชาแนล
ฮะ ฮะฮะ
และเป็นมือขวาของคาร์ล ลากาเฟลเลย คนที่ยกย่องมากๆนะคะ
ฮะ
ตอนนี้ขึ้นมาทำหน้าที่แทนคาร์ล ลากาเฟล
ฮะ
ก็คือพวกชาแนลอันนี้เจ้าตัว
เฟรนดี้
ใช่นะคะ ถ้าพูดถึงประวัติเขาเนี่ยเขาก็เกิดในครอบครัวที่รักแฟชั่นนี่แหละปู่ย่าตายายของเขาเนี่ยผลิตผ้าไหมคุณแม่
ฮะ อ๋อ
ซึ่งเธอเองเนี่ยสนใจอุตสาหกรรมแฟชั่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วฝันด้วยนะ
ฮะ
ว่าอยากจะทำชุดลงละคร เขาก็เลยก้าวเข้าสู่วงการแฟชั่นค่อยๆมาค่อยๆมา
โอ้
ในฐานะผู้ช่วยของคนคนหนึ่งค่ะ ก็คือโดมินิกบอก
ฮะ ฮะ
ในปี 1987 เนี่ยเขาเนี่ยก็เลยพบกับคาร์ล ลากาเฟลพอได้พบกันก็เลยมีการแนะนำให้เข้ามาทำงานที่ชาแนลแล้วก็เย็บปักถักร้อย
ฮะ
นะคะ ตั้งแต่นั้นมานะวิกินี่เวียเจ้าตัวก็ทำงานคู่กับอยู่กับคาร์ล ลากาเฟลมานานกว่า 30 ปีเลย
ฮะ
ซึ่งเหมือนกับเวลาคาร์ล ลากาเฟลไปไหนเนี่ยวิกินี่เวียเนี่ยไปด้วยตลอด
ฮะ
แต่แม้ว่าตอนนี้ชื่อเสียงจะยังไม่โด่งดังมาก แต่เราตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าเขาเนี่ยขึ้นแท่นกุมบังเหียนพวกการออกแบบชาแนลสร้างสรรค์เฟนดิแล้วเราต้องมาดูกันว่าการรังสรรค์คราวหน้าผลงานเขาจะเป็นอย่างไง
ฮะ
นะคะ จะเลิศจะแค่ไหนนะรอดูค่ะ
ฮะ อ่ะต้องรอดูนะคุณผู้ชมนะฮะมากันต่อเลยนวัตกรรมความงามในยุค
ใช่
1960
อันนี้ย้อนไป
นะฮะยุค 60 เขาบอกว่าเขาเสริมสวยกันอย่างไรบ้างเขามีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะมหัศจรรย์ยังไงบ้างแล้วก็เป็นต้นแบบของอุปกรณ์ในยุคปัจจุบันยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ เรื่องนี้เองเนี่ยนะคะ เราก็จะหยิบยกมาว่ามันมีอะไรบ้าง เห็นภาพไหมมันดูแปลกๆนะ
ฮะ
มันดูแบบเฮ้ยอะไรอะอะไรอย่างนี้นะ
ฮะ
มันต่างกับสมัยนี้โดยสิ้นเชิง มันค่อนข้างที่จะไม่ได้รวดเร็วเหมือนสมัยนี้ <laughs> ก็คืออยากสวยใช่ไหมแบบแรกเลยนะ
ฮะ
มาร์กหน้าไฟฟ้า
เออ
แบบแรก มาร์กหน้าไฟฟ้าดูสิ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นแผ่นแปะไปเลยแต่ก่อนนี่มันต้องมีส่งมีสายอะไรระยงระยาง
เออ
เห็นแล้วชวนขนลุกไหม
เออ เออเออเออ
แต่เดี๋ยวนี้แค่ลงครีม แต่เนี่ยนะคะ ใช้เครื่องช่วยนวดให้ครีมมันซึมซับลงไปอีก
ค่ะ
มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึง แบบที่2ค่ะ ห่อตัวด้วยทรีทเมนต์ดูแล้วน่ากลัว
อืม เหมือนมัมมี่
เหมือนมัมมี่อ่ะ แต่เดี๋ยวนี้นี่ห่อที่ถ้าจะทำทรีทเมนต์นี่ก็คือไปบ่มตัวแค่นั้น
เขามีตู้เลย
มีตู้ให้แล้วก็เข้าไป
ตู้แล้วก็เข้าไปเลยแล้วก็ทา ทาเขาเรียกว่าทาหัวเชื้อลงไปเลยแล้วก็
อ๋อ
อบกันในตู้แล้วผิวมันก็จะใสขึ้นมาเลยนะฮะ
แต่อันนี้นี่ต้องพันอ่ะพันแล้วพันอีกนะ
สมัยก่อนไง
เออรอบตัว
นวัตกรรมมันไม่ได้ทันสมัยเหมือนสมัยนี้ไง
อืมอืม
นะฮะสมัยก่อนก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอ๊ยทันสมัยแล้วในยุคนั้นเมื่อ ยุค60น่ะ
อื
แล้วคนรุ่นนี้ก็ตายไปกันหมดแล้ว
ม เออเออนะคะอุ๊ยแต่คนนี้สวยนะ
เออ
<laughs> คือมีนวัตกรรมอบรอบตัวคืออบผ้าห่มไฟฟ้าด้วย อันนี้ช่วยให้แขนขาดูเรียวขึ้นนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเครื่องกระชับสัดส่วนมันจะมีแบบว่าเป็นเครื่องสั่นอะใส่แล้วสั่นอะ
ฮะ อ่าฮะ เออ อันนี้เครื่องอยู่ไฟเหรอคะ
<laughs> ไม่อันนี้เครื่องกระชับสัดส่วนละคุณแม่
ฮะ ฮะ
นะคะรู้สึกว่าเกิดทีหลังก็โชคดีเหมือนกันนะบางอย่างนะ
ฮะ
เออส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยใส่แว่นสำหรับป้องกันรังสีการทำทรีทเมนท์ที่ลูกค้าแล้วก็พนักงานทำให้จะต้องใส่ทุกคน
อ่า
เป็นแว่นแบบว่าโตๆดำๆอ่ะ
เออ
อืมก็แปลกๆเออคุณแม่ยังคุณแม่ก็ยังไม่เกิดเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวเขาตาบอดไงเขา นะฮะ ไม่เกิดค่ะ <laughs> ฉันเกิด
<laughs> นึกว่าสาวเป็นอมตะมาจนถึงตอนนี้
70 ค่ะฉันเกิด 70นะฮะไม่
อ๋อ อ๋อก็ใกล้เคียงนะ
6 <laughs> ใจหลาย
<laughs> อ่ะมาอีกข้อหนึ่งกันหน่อยทาแว็กซ์ร้อนให้ทั่วทั้งตัวเพื่อขับเหงื่ออันนี้ก็จะช่วยลดน้ำหนักเหมือนกันคุณแม่
นะฮะ อ่าฮะ
อุ้ยถ้าลดน้ำหนักนี่ถ้ามันต้องวุ่นวายขนาดนี้นะไปออกกำลังกายดีกว่าไหมว่าจะลดง่ายกว่า
สมัยก่อนเขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้ว่าต้องออกกำลังกายการออกกำลังกายหนักๆจะมาในช่วงของยุค80แล้ว
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะเขาจะมีการเต้นแอโรบิกแล้วยุค 80เราจะเห็นกางเกงสูงๆแต่งตัวเซ็กซี่ผมฟาล่าแล้วก็เต้นกันที่ในทีวีที่เราดูกันนะมาในเริ่มยุค 80
อ๋อ อืม เขาจะยกแขนแล้วก็ก้าวขาไปเฮ้เออ
ยิ่งกว่าสมัยก่อนยุค 80 นี่มาเลยการออกกำลังกายด้วยแอโรบิกแดนซ์เนี่ยมาในยุค 80 ตอนหลังเดี๋ยวนี้มีซุมบ้ามี
อืม เออ
cardio โอ้เยอะแยะไปหมดเลยอะนะฮะ
อืมอืม
เต็มไปหมดเลยนะฮะก็เป็นนวัตกรรมต่างๆที่เป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมปัจจุบันนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะใครก็ดูไว้นะฮะว่าสมัยคุณยาย
อือหือ
คุณ
คุณทวดคุณทวดอืม
ย่าคุณทวดเนี่ยเขาใช้แบบนี้แต่ว่ามันของอเมริกันนะฮะไม่ใช่ของไทยของไทยเราเนี่ยยังเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นอบไอน้ำดูดสิวเซียน
ค่ะ อืม
อันนี้คือเมื่อ 30-40 ปีก่อน
อุ้ย ที่บอกอบไอ้น้ำดูดสิวเซียนน่ะแต่ก่อนก็ยังไม่มีนะว่าที่ทำแค่แผ่นแปะแล้วออกมาเหรอมันเป็นยังไงเอาออกยังไงอะ
ไม่มีค่ะไม่มี อบไอ้น้ำเขาก็เอาปิดเอาสำลีปิดตาแล้วก็เอาไอ้น้ำเดือดๆเนี่ยแล้วก็กลั่นออกมาแล้วไม่พอออกมามันก็จะเป็นอุ่นๆออกมา
เออ อ้าวแล้วสิวเซียนอะ
สิวเซียนเขาก็จะใช้เครื่องดูดไงดูดฟับฟับเขาจะมีตามร้านเสริมสวยไงร้านเสริมสวยตามหัวเมืองใหญ่ๆอ่ะอบไอ้น้ำดูดสิวเซียนนะฮะ
อืม อืม อืม
นั่นแหละดูดออกไปดูดเสร็จปั๊บเขาก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดฆ่าเชื้อแล้วก็เราก็จะเห็นว่ามีทั้งเหลืองๆดำๆอยู่ในท่อแก้ว
ไม่ได้เข้าไปในเมืองก็อดทำ เอ อ ฮะ
ในการดูดออกมาเราก็จะเห็น
อืมอืม
ปัจจุบันยังมีอยู่
ค่ะ
นะฮะยังมีอยู่ตามร้านเสริมสวยแล้วก็มีคลินิกหมอคนหนึ่งซึ่งอยู่ที่เดอะที่อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าว
ทำไม
ยังมีอย่างนี้อยู่
แพงไหมอะ
ไม่แพง 100 เดียว
เหรอเอาเหรอแต่เขาทำไมเขาถึงยังมีอยู่เคยไปถามเหตุผลอะไรอย่างงี้เขาไหม
ก็ถามเหมือนกันเขาก็บอกว่าก็ยังมีอยู่แค่นั้นแหละ
อ๋อ อะอนุรักษ์ไว้ก็ดีค่ะ
นะฮะ อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะรายการต่อไปมารอแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
เออ ค่ะ สวัสดีค่ะ